สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเล่นกับเพื่อนนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามารีวิวชมบริเวณรอบบ้านนะคะ แล้วก็พาดูต้นไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะพาดูต้นผักนะคะ แล้วก็มีต้นมะละกอด้วยนะคะ มีต้นมะละกอเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอที่ติดผลแล้วนะคะ ต้นเตี้ยนิดเดียวเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกยาวนะคะ เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ เอาตำส้มกินก็อร่อยนะคะ อันนี้นะคะกำลังโตนะคะ ก็เป็นพืชผักสวนครัวข้างบ้านค่ะ แล้วก็จะพามาดูต้นอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรวะในถังเนี่ย ฮะ ไม่ใช่เนี่ยที่กินกับลาบก้อยเนี่ย เออผักแพรวอันนี้นะคะ เป็นผัก เป็นผักแพรวนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีนะคะ ต้นบอนสี แล้วก็อันนี้เป็นต้นปทุมมาหรือว่าต้นกระเจียวชัยภูมินั่นเองนะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยมะละกอนะคะ เยอะมากเลยนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบ พวกดอกกระเจียว พวกชัยภูมินะคะ แล้วก็มีพวกมะเขือทงมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเรียกว่ากวนอิมนะคะ เนี่ยกวนอิมนะคะ แล้วก็ มีเยอะมากเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็น ต้นปทุมมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยอุ้ยลูกสวยมากเลยพริกก็ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องได้ซื้อได้หานะคะ ก็ หาเก็บตามรั้วบ้านนะคะ แล้วก็ได้กินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะปลอดสารทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูแล้วก็จะมีต้นมะนาวด้วยนะคะ ลูกดกมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เวลาตำมะละกอหรือว่าลาบก้อยซอยห่างก็ไม่ต้องไปหาทรงหาซื้อนะคะ ก็เก็บได้ที่สวนบริเวณบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนวดฤาษีนะคะ นี่ละค่ะก็ เป็น ต้นคุณนายตื่นสายนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้เยอะนะคะ เป็นพวกต้นไม้ประดงประดับนะคะ แล้วก็มีกงมีกล้วยอะไรเยอะด้วยนะคะ วันนี้ อากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็เลยรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่า มาเล่นกับเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ อุ้ยกล้วยแม่นางสวยมากเลย แล้วก็มะนาวมะนาวก็ดกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เป็นมะนาวลูกแก่แล้วนะคะ น้ำเยอะ ลูกแก่ก็เยอะนะคะเนี่ย เยอะมากของกินนาง นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ เข็มสามสีมั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะ ต้นไม้เยอะ นี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ บ้าน แม่นางนะคะ ก็จะอยู่นอกบ้านนะคะ นอกหมู่บ้าน ก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าอยู่ริมสุดเลยนะคะ ติดทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดู บริเวณรอบบ้านนะคะ เป็นพวกต้นไม้แล้วก็พวกผักสวนครัวนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้FC ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้ว ถ้าเกิดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่องทัดดาวอินดี้ค่ะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ